รับทุกคนครับเข้าสู่เมืองราชบุรีครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมนักแสดงและผู้กำกับพี่ต่อต่อพงษ์ตันกำแหงครับ คุณเข้มหัสวีร์ พิ้งค์พลอยปภาวดี พี่น้ำพึ่งนันทริกา พี่แอมพีรวัตรพี่เอิร์ธณัฐนันท์คุณวอมีนาและคุณคณะริญญารัตน์ครับ เรียกครับตรงได้เลยครับ อันแรกเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันก่อนนะครับเชิญทุกท่านครับยืนตามแนวตรงนี้ได้เลยครับอ่าโอเค ไม่ถ่ายดารานะ ครับ อ่ะทีมงานช่วยช่วยแบบกันตรงนี้หน่อยนะไปซัดกันหรือเปล่าเนี่ยน้องคนเนี้ย โอเคอ่ะก็ได้ขยับมาครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับที่ขยับมาโอเค เดี๋ยวมองตรงกลางได้เลยครับ
ชิดกันเลยครับ ชิดกัน
ถ่ายทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะฮะ
ชิด ชิดกันหน่อยครับ
ซ้อนชิดชิดกันหน่อยซ้อนไหล่กันหน่อยครับ
จากทีวีนะฮะ
ไม่ไม่เข้มกับพลอย
ซ้อนไหล่กัน
เสียงดังไปแล้ว
เข้มเข้มกับพลอยให้มาอยู่ตรงกลาง
ทีมมีเดียสตูดิโอนะฮะ ชิดตรงเป๊ะเลยโอเคครับเชิญทุกท่านนะครับมองตรงกลางได้เลยครับ